วันนี้ที่ห้องประชุมกาสลอง อาคารพระราชทาน 7 โรงพยาบาลเทพรัตนเวชชานุกูล เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรี รองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูล ประชุมติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลเทพรัตนเวชชานุกูล โดยมีนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆ เข้าร่วมประชุม ในการนี้ได้เยี่ยมชมนิทรรศการของโรงพยาบาลเทพรัตนเวชชานุกูล ซึ่งตั้งเป้าแผนพัฒนา Digital Transformation มุ่งสู่การเป็น Smart Hospital พัฒนางานแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก และการขยายการรองรับการฟอกไตในผู้ป่วยที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อน จากนั้นองคมนตรีได้มอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วยจำนวน 20 คน ทั้งนี้โรงพยาบาลเทพรัตนเวชชานุกูล ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยในขนาด 60 เตียง จำนวน 2 หลัง ปัจจุบันได้ให้บริการผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน โรคที่พบมาก 5 อันดับแรก ได้แก่ การติดเชื้อของทางเดินหายใจส่วนบน โรคความดันโลหิตสูง เนื้อเยื่อผิดปกติ ความผิดปกติอื่นๆ ของฟันและโครงสร้าง และโรคเบาหวาน